สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ
ยำแก้วอีกเลย
มาค่ะ FC เอาเลย
แก้วท่านเอา
ยัง เข้าไปแม่ยายพากินข้าวเที่ยง
ที่ได้เบียร์ ที่ได้เบียร์
นั่นที่ไปถามหาแก้ว
ที่กินมาจังหน่อย มาหาขวด
ตาเอน้องนับดาว
มาจังหน่อยบ่อะไรเลย
สวัสดีค่ะ
วินหัวนะอะไรละพ่อ กินอะไรเลือดอะไรลงเลย
พูดอะ
มันดึก
เรียนน้อย
เลือดนอนนะว่ากินยานะกินยาเกวินนะว่ามัน
เรียนน้อยอัน ปู่พองยาผ้าด้วยค่ะ
โอ้ค่ะ
ไปบันนี้กินข้าว
มาบัดอีหยังคือแดงคือเลย
ค่ะตั้งกล้องอีแม่ไปเอามาดู
เอาเลยเอาเลยเขา
ค่อยเอาฝั่งนี้ค่อย
เมนู
นี่ได้ขาตั้งกล้องกับบริเซีย
ปู่พอง ต้มกบ
มาน้อย
น้องนกยูงเอามาฝากต้มกบ
มาน้อย ไม่ค่ะตั้งกล้องกับโป๊เนาะ
กินแล้วนั่งถึง
สะอาด
ต้มกบเอาเลย
มาน้อย กิน
น้ำพูดนะคะพี่น้อง กุ้งแช่น้ำปลา
โอ้ยเอาออกซะก่อนหนังใหม่นี่ได้
ส้มตำ
มันยังกินกับเขา
แก่ข้าวแก่ข้าว จังกินน้ำหลังก็ได้เออมาเงาะนะ
มาแล้วจะกินน้ำ แค่เท้าเอาออกมาเขาเลยยายยอมเลย
แก่ข้าว
แต่ละแน่ไม่ได้เอาเซอร์ว่ะ ไปเอามาแม่เอามาโรยแม่ลืม เบอร์สละแน่นะ
เอามาลุย
ไปแล้วแม่กันก็ลืมค่ะไปเอามา
ดาว
ถูกต้อง
กินยังก็กิน
โอ้ปลาน้ำปลาแซ่บอยู่โอ้ปลาน้ำก็ได้โพดเนาะ
นั่นกิน นั่นแหละยังพุ่งแค่ เดี๋ยวเพื่อน
เอาไม่โอ๊ตเอา มันตั้งวง
เบิ่งเพิ่นแนม เพิ่นแนมมาโทรศัพท์นะ
แมงวันหมูตอม
เออ
เดี๋ยวไปเยี่ยมยายโตไปกินยาสายยางอยู่ที่ไหน
กินไปกินไปกิน
กินทั้งสายยางเนี่ยบุรุษนั่นคือยายแห้งเจ็บโอ้โห
คุณยายอ่อน
หาบรับเลย
กินน้ำเย็นกันจังน้อยก่อนโอ้ยฮ้อนก็ต้มกบเมื่อกี้นี่
กินสายยางกินทั้งสายยางกินน้ำกอกต้มแน่นอน
ที่มันด้วยย่ายต้มกบอะ จะเข้มมาสั่นนั่งแม่งว่า
พอดี
ด้านมากเลยอ่ะ
ชวนพอดี
มันต้องเผ็ด
มันผสมไงแหละ
เล็กน้อยนะ มันมะขามกำง่างนี่ไหมล่ะ เรากินเผ็ดก่อน
แต่เมื่อเช้าซั่วเขียดน้อยนะสม
บ่ เอ้ยว่า กำง่างเนาะใบมะขามอ่อนสะอ่อนหลูดเอาสั่น
พอดีบ้าละห้างเลยได้พอดีละอ้วเลยได้พอดี สะอึสะอมสะอึสะอม เอา
โลเอฟเอฟ มังหุ่งกับ
มาหุ้งก็เอาไปรดน้ำที่เป็นเฮาบิดมาน่ะ
เอาไปเลยแล้ว
เอามาแต่เฮือนลุงเสือหน่วยหนึง
เอาไปหันตำกินแล้วเดี๋ยวโอ้เสียดายเด้อมาหุ่งแม่อื้อเสียได้เดี๋ยวนี้หัน
เอาไปเลย อยู่นี่บ่มีคนตามดอก
เนี่ยก็ค่อยกับบ่มี
เออ
ขอบคุณใส่
มันบ่แม่นยามมันละเด้
เฮ็ดนี่แหละมัน แม่ก็ยังไม่ได้ปลูกอยู่ข้างหน้าก็ได้
มันจังแซ่บนะ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ไปแม่ป้าอ่อนเขาไปกินข้าว
โอ้ข่อยยังฮ้อนเดี๋ยวข่อยต้มกบเมื่อกี้นี่ตากแดดต้มเตามันอยู่แดด
เอ้ย
ดูน้องนับดาว
ด้วยจ้ะ
ข้าวก็ต้ม
มองหน้าคุณยายอ่อน
ต้มกบ ยามเที่ยง โอ้ยเด็ดได้กินอยู่
ข่อยแกะให้เราอยู่ น้ำอันนกเพิ่นกินอยู่บ่พ่ออุ้ยโตหอยแครงแกะให้เราหน่อยไหม
อุ้ยกินข้าวแกงอยู่อ่ะ
เฮาแกะให้โพอยู่เมื่อกี้นี่สิเออแกะให้เพิ่นเพิ่นแกะยาก โอ้ยแม่ใหญ่พาแล้วเอาว่าซั่นเนาะต้มกบเนาะ
แกะ
ฝีมือลูกสาวเราเด้
ใบมอน
ฝีมือป้าอ่อน เออ
เดี๋ยวน้ำมันแห้งเบ็ด
แซ่บมันเป็นแซ่บ
เออแซ่บทุกอย่าง
น้ำไปน้ำอีโพบ่แล้ว ปัญหาน้ำเอาไปลูกคนมันได้เดี๋ยว เอาเสื้อซ้อนไปเถอะ
มีอยู่น้ำไม่ได้
เยอะนะ
ให้ระบุมีจะบอก
บ้า
ใหญ่บ่ทันตอนนี้ค่ะอย่าว่าเถอะหน่วยทอนิ้วก้อย
แม่นบอก
บัดมาพลัง
เออ
อันเนียนเด้
บัดมาพลังลบไปซื่อๆแบบ
แม่นแม่มมาเนี่ยเนียน บ้า
เอามากินซุปมะเขือเนาะ
พอได้กิน
จี้นะจี้แล้วต
เผ็ดมาก
เฮ็ดยัง
อันกุ้งแช่น้ำปลาฝีมือไผ น้องยุง
ส้มตำก็กิน
เออส้มตำพร้อมเผ็ดมากแต่แซ่บอยู่แต่เผ็ด
ต้มกบหั่นฝีมือเฮาเด้อ
ต้มกบฝีมืออัน แม่อ่อนนะคะ
ำหนักปอก
ต้มกบตากแดดเนาะกบ
กบเถา
กบเผา แซ่บอยู่ดอก
ท่ามกลางบรรยากาศร้อนอบอ้าวมากวันนี้
ที่เมื่อไรตัว
ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง
ข่าวก็อีหล่ะเอ้ยแม่เป็นสาว
คนหอน
ว่าไปทางนั้น เป็นร้านสาว
โอ้ไม่ร้อง
ง่วงนอนแล้ว
ไม่ร้องลูกไม่ร้อง
กระบากกระบากว่าให้ไปใจอีหล่ะเอ้ยแม่เป็นสาว
ฟ้องโลด
ไป เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ FC
เอาเกิบน้ำแม่มผู้ได้กลับบัด
เอาใส่เอาใส่เอาให้มันถือก
เออเป็นยังสาธุ
นี่ก็ยายเด้อโอ้ยไปแล้ว
เศร้าไห้แล้วเมื่อกี้นี่ไห้
ปากพองๆมันรับหรือบ่นก
บ้านยืนบ้านยืนบ้านลูกบ้านหลาน
เอาเมสังคันยาวกับโทรศัพท์อ่ะ ของไอ้นก เออเอาแล้ว เดินทางกลับบ้านนาน้อยแล้วนะคะอำเภออากาศอำนวยนะคะ40 โลนี่แหละค่ะพี่น้อง จากบ้านวังเยี่ยมไป40 กว่าโล
สอง
เออได้3 ล้ออะไร3 ล้อคู่ใจ
เออ คนเราไปค้นหมูมื้อนี้โทษนะนับนั่งน้อยไปค้นหมูแล้วก็
แล้วก็
ไปซื้อหมูเพิ่มอีกสองสู
โอ้ยลมธรรมดาถือมันเย็น
1,200
ธรรมดาเย็นนะใครจะละอ่อนทำแล้วใครเอ้ย
บ้านเนียน ยังเสียไฟฟ้าไว้ร้านนั้นลุงไหม
ลูกหลานก็ได้ออกมานอกบ้านเดี๋ยวเจ้าโอ้ข้างหน้า
เอาไว้เข้าเนี่ย อ้ำไอ้
บ่ค่อยคือกัน
มาไหม
บอกมีแล้วเขา
อันนี้ว่าเธอจังได
เดี๋ยวละเขา
ดักเลย เอาบอกนึกว่ามันเอาอุ้มแม่นบอกนึกว่าเอาใส่รถ
เออเอา
อุ้ม ไหมคะ
เออบอกไหมคะ อ้าวข้าวคุณยายไว้ด้านหลัง
ที่ข้าวไว้แล้วน่ะ
มักม้วนเขาได้เอาละน้ำแม่หาไว้
เออเอาแล้วนำรถ งั้นเดี๋ยวเรากินมันเสียงคนบ่ บอนอ๋อให้เขาขยักให้บ่ เต็มดากแล้วบ่
ไปไป
ไปยาย
ไปเลยยายแหละเอาไปนะเพิ่นเลย
เดี๋ยวขอย สิขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังขอยเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดพุ่น
ดูเพิ่นมาถือมันอยู่พอเลย
ไม่เตอปานี้
เพิงเสร็จแล้วเนาะ เพิงพออุ้ย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคุณเพิงเขาเพิงเสร็จละ
เพิงไปเลย
เพิงไปเลยเพิงขึ้นเพิงลงหรือว่า เอามาหัวมันเริ่มหักหัว
เราจะเย็น เออ
เอาปันเอ็นเนี่ย
อย่ามากดระบอก
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวฉันจะไปหักแล้วละน้องนับดาวสามามา เอากระเป๋าเราจะไปหักไปก่อนมาตัวเดียว
แต่ละพดแต่ไอ้ตั้งเหยียบมันนะคะ หัวมือ ไปก่อนเด้อเมียก่อนเด้ออุ้ย
นะ
ไปละ ได้ ไปได้ บ่เป็น บ่เป็นหรอก ล้างก่อน
ยาพาเรามาส่งดองเราเด้อพี่น้องพี่ พออ่อนก็สิไปเลี้ยงน้องนับดาวแล้วบาทนี่
ดึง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 สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างแม่ไม้เอาไปซ้ำนี่เนาะ
พี่ กับยาทวดเพิ่น
นั่น
เอาปิดปิดปิด
มันอยู่ซื่อๆอยู่บ่แน่
มันจังแอร์บ่ออก
มาปิด
อุ้ยมีพาเซ็กซี่ขนาดห่อนเอา
ห่อน
ไว้มันห่อนเนาะ
กินข้าวอิ่มก็แยกย้ายนะคะ นี่น้องนกยุงกลับแล้ว
โอ้ยลมมา
ไปหาญาติอีกจุดหนึ่งนะคะ คุณยายออนไปด้วย เดี๋ยวแอดค่อยไปรับคุณยายออนอีกทีหนึ่ง ไปแล้ว น้องนับดาว เลนน้อยกลับเราย้ายผ้าแล้วก็มานั่งเฮ็ดเวียกอยู่หมองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่ทำงานประจำของย่าพา
รถตกจอดแล้วเนาะ น่าจะดำ
สังกะสีรันปุดเป็ดปุดเป็ดอยู่พี่น้อง แดดคักมื้อนี้ แดดแรงมาก
น้ำตอกดำ
เรียนน้อยเมื่อแล้วนึกว่าไม่สินอน
บ่
บ่นอนเฮ็ดเวียกต่อเด้อพี่น้อง
ใช่อยากนอน
บัดละเฮาจังไปเล่นบ้านน้าน้อย
อืม
มันตึงขึ้นจักหน่อยก่อน จังไปเล่นน้ำน้องนับดาว เอาเบะ
อืม ท่านเป็นขยองแล้วไม่น้อย
เออยังน้อยอยู่
อืม
ยังไม่3 เดือนเลยนะคะตอนนี้2 เดือนกว่า คักขนาดแม่ยายพาเพิ่น อุ้มเหรียญเพิ่น คุณยายทวดเด้เนี่ยเขาเรียกเนาะ
เออ
ยายทวด เดี๋ยวพี่น้องพาเราก็เฮ็ดเวียกต่อไปจังซี่ละ
อันนี้มันคือแหนม
ปู่พองก็นอน
ไข่เดียวมัน เอาเรื่อง
โอเคนะคะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องยาพา family ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
การบ่ห่มเสียงอยู่ในเนาะในห้อง